Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mu Mi Channel วันนี้นะคะเราจะมา รีวิวสติ๊กเกอร์โพลารอยด์แล้วก็เทปวาชิ แล้วก็รูปถ่ายนะคะ เอ้ยไม่ใช่รูปถ่ายค่ะ รูปวาดภาพนะคะ เดี๋ยวเรามา ไอรีวิวสติกเกอร์นะคะ เราจะจัดสติกเกอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาสติกเกอร์ออกมาให้หมด
นี่
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ต้องเอาออก เอาอันนี้ออก เอ หมดแล้ว ตอนนี้นะคะเราเป็นนักเก็บสะสมสติกเกอร์นะคะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็เอาออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดสติกเกอร์กันเริ่มจากสติกเกอร์นี้นะคะเป็นสติกเกอร์ตัวเลขนะคะ ก็จะมีเป็น ตัวเลขมากมายนะคะมีลายเสือลายแบบ ลายเสือแบบว่าสีๆนะคะแบบเนี้ย มันมี3อันซ้อนกันนะคะ แล้วก็มีไอ้พวกนี้นะคะ เราก็จะวางไว้เลยนะคะ ต่อไปเป็นอะไรสติกเกอร์น้องหมานะคะ นี่จะวางไปเลยจ้า ต่อไป นี่นะ นับแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปคำถามท้ายคลิปนะ ชื่ออันนี้เป็นสติกเกอร์ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่เราประดิษฐ์เองนะคะทำจากกระดาษห่อของขวัญเนาะ ต่อไปเป็นสติกเกอร์ หมีพูนะใครชอบพูก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ นี่หมีพู ต่อไปเป็นสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ แบบการแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะแยะมาก โอ้ยเยอะไปไหน ต่อไปเป็นสติกเกอร์อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์แบบ มันแปะแล้วมันจะเอาออกยากนะคะ แปะเสื้อก็ได้ ต่อไปนะคะเป็นสติกเกอร์วันพีชที่เราได้จากยำยำช้างน้อยนะ เอามาให้หมดเลย นี่จ้า ใส่ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นแผ่นสติกเกอร์นะคะทุกคน หยิบแผ่นสติกเกอร์ และอันนี้นะคะสติกเกอร์ที่เราได้มาจาก โชกี้โชกี้นะคะ เป็นสติกเกอร์เป็นสีได้นะ ตามอุณหภูมิร้อนเย็นเนาะ ต่อไปนะคะเป็นสติกเกอร์แปะ
เล็บ
แปะเล็บนะ นี่เป็นลายไอตัวสีฟ้าอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสติชนะคะ ต่อไปเป็นสติกเกอร์ที่อยู่ในนี้นะคะ เราอยากได้นี้เยอะๆ เปิดอันนี้อันแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกเจ้าหญิงนะคะ เราจะเอาไว้ทำของขวัญนะ เราก็จะแปะเนี่ยเป็นฉลาก ปิด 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 <coughs> ต่อไปนะคะอันที่สองค่ะ น้องเราจะเป็นคนหน้าที่เปิดแล้วก็ปิดนะ อันที่สองเป็นอะไร <coughs> เป็นสติกเกอร์หมานะคะ เป็นสัตว์แบบหมาพันธุ์ต่างๆ อะไรประมาณนี้ มีบ้าน มีลูกบอล มีกระดูกเยอะแยะอยู่นี่ อันที่สามค่ะ เป็นสติกเกอร์เกี่ยวกับพวกเบเกอรี่นะคะ คัพเค้กอะไรประมาณนี้ กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต่อไปเป็นสติกเกอร์อันสุดท้ายนะ เป็นสติกเกอร์อะไร สติกเกอร์อะไรนะ มาริล่าไอไม่ชื่อว่าอะไร My Melody เออ <coughs> เป็น My Melody นะคะ
กับหนู
มันเป็นสติกเกอร์เรียบๆนะ แล้วก็ใส่ในนี้เลย <coughs> เก็บไว้ตรงนี้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะเราจะมารีวิว เทปวาชิกับโพลารอยด์ที่เราทำนะคะ เทปวาชิเราไม่ได้ทำนะ นี่แจ้งโพลารอยด์
เทป
อันนี้นะคะเป็นผลไม้จิ๋ว นี่จ้ะ เรารีวิวเทปก่อนนะ เป็นเทปอันนี้ดีกว่า เทปวาชิลายน่ารักน่ารักอย่างนี้ นี่จ้ะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ มีลายเยอะมาก น่ารักทั้งสองอันเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้ เอ้ย ไม่ใช่ มันเป็นเทป ก็จะมีลาย มี5อันนะคะ มีลายประมาณนี้ เป็นโซนสีเขียวกับสีส้มนะคะ เราสั่งมา2อัน อันนี้ก็5อันเหมือนกันนะ นี่คือลายของมันนะคะทุกคน อุ๊ย กลับด้าน ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็กำไลกับแหวนที่เราทำนะคะ อันนี้เราทำเองนะ ต่อไปเป็นโพลารอยด์เอารูปคู่ก่อนเนาะ เอ้ย เอารูปเดียวก่อนดีกว่านะ รูปเดียวของเราก็จะเป็นอันนี้ เป็นเราถือโทรศัพท์ ยา แล้วก็เป็นที่เราไปเที่ยวนะคะ เป็นโพลารอยด์ตามนี้เลยเนอะ ถามว่าไปสั่งทำหรือเปล่าเราทำเองนะ ทำเองทั้งหมดเลย ไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะทุกคน ชู โอเค เก็บเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น รูปคู่เรากับน้องเรานะคะ เรามาดูอันแรกนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็ เป็นน้องหมานะคะ อันนี้เราถ่ายแต่ปีไหนไม่รู้ดูตาดิทุกคนตาเราเบลมาก น้องเราน่ารักมากเลย อันนี้หลายปีแล้วนะ นี่ก็จะเป็น ที่เราถ่าย นี่ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง น้องเราชื่นชม ผลงานที่เราทำไปจ้า ตอนนี้นะคะเราก็จัดเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กล่อง ให้เรียบร้อยนะ อย่าเพิ่งค่ะเอง ไปนะทุกคนไปเก็บกัน โอเคนะคะ เก็บเสร็จแล้ว ปิด โอเคนะทุกคน ต่อไปเป็นสมุดน้องแมว เราตั้งชื่อให้น้องว่า Rainbow Cat นะคะซึ่งแปลว่าแมวสายรุ้งนะว่ามันเป็นสายรุ้ง นะ โอเคทุกคนเราจะให้ทุกคนโหวตนะคะว่า อันนั้นที่เราวาดมา ก็ประมาณนี้1 ชั่วโมง 35 นาที ได้เท่าไหร่นะคะ ช่วยกันโหวตด้วยนะ รูปในหลวงเราจะวาดตรงนี้จมูกปากไม่สวยเท่าไหร่แล้วก็เสื้อนะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าว่ากันเลยนะเพราะเราวาดไม่ค่อยเป็นนะคะจู่ๆเราก็อยากวาดนะคะ ช่วยกันโหวตแล้วคอมเมนต์มาด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนถ้าคลิปนี้เป็นยังไงนะคะ ก็ต้องบอกได้นะคะ แล้วคำถามท้ายคลิปที่เราจะถามนะคะคือสติกเกอร์หมาที่เป็นแผ่นสี่เหลี่ยม สีขาวที่เรารีวิวเอาไว้ มีกี่ ตัวคะหมาในนั้นนะมีกี่ตัว โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย